สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าชาว YouTube นะคะ และชาว Facebook ค่ะ วันนี้ร้านสมพงษ์การเกษตรนะคะ มีรถไถคูโบต้า แอล สามหกศูนย์แปด Special นะคะ ตัวนี้เป็น สามหก เอส พี ค่ะ ลูกค้าสภาพสวยเป็นรุ่นใหม่นะคะ บอกเลยว่าตัวนี้คือรถไล่ที่แบบสวยมากนะคะ ลูกค้าไม่มีรอยแกะรอยรื้อนะคะ ไม่มีรอยรั่วซึมแน่นอนค่ะ ลูกค้ามาดูสภาพตัวเครื่องยนต์ใกล้ๆกัน สภาพตัวเครื่องยนต์นะคะ นี่โบพยายามซูมให้ดูใกล้ๆทุกจุดนะคะ ตัวนี้นะคะรอยมาร์กจากของใหม่อยู่ครบนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ไม่มีรอยรั่วซึมนะคะ ไม่มีรอยแกะรอยรื้อนะคะ รถสวยมากๆค่ะ บอกเลยดูสีตามสายเลสนะคะ ลูกค้า นี่คือสีเดิมจากโรงงานนะคะ และไม่มีรอยแกะท่อนนะคะ สวยเดิมนะคะ มาร์กอยู่ครบทุกจุดนะคะสำหรับ แอล สามหกศูนย์แปด Special ค่ะ ชั่วโมงการทำงานนะคะอยู่ที่ สามร้อยสิบเก้า ชั่วโมงเท่านั้นค่ะ และที่สำคัญนะคะ ตัวนี้เป็นระบบเกียร์ Synchro Shuttle ค่ะ เป็นเกียร์รุ่นใหม่นะคะ สะดวกต่อการใช้งานนะคะสำหรับท่านใดที่เป็นมือใหม่หัดขับนะคะ แนะนำเลยนะคะ เกียร์แบบนี้คือใช้งานง่ายและคล่องตัวมากๆนะคะ ใครที่เป็นมือใหม่ก็เนี่ยค่ะ น่าใช้ค่ะ ดูสีของรถค่ะ ลูกค้าเป็นสีเดิมจากโรงงานนะคะ สวยมากนี่ค่ะ สำหรับรุ่น สามสิบหก แรงเนี่ย คือถ้าได้สภาพนี้ถือว่าแบบสวยมากๆนะคะสำหรับตัวนี้ เบาะไม่มีขาดนะคะ หลังคานะคะ ไม่แตกไม่ร้าวนะคะ ลูกค้าสวยนะคะ เป็นรถไล่เดิมๆ คือ พี ที โอ ตัวนี้ยังไม่เปิดใช้งานเลยนะคะ มาดูด้านยางค่ะ ยางหน้าดอกเต็มนะคะ สภาพสวย กระทะล้อเป็นสีเดิมจากโรงงานค่ะ ยางหลังก็เช่นกันนะคะ เป็นยางดันลอปนะคะ ดอกเต็มนะคะ สภาพสวยเลยนะคะ กระทะล้อคือสีเดิมจากโรงงานทุกจุดนะคะ มาร์กอยู่ครบนะคะ มาดูด้านหลังค่ะ อยากให้เห็นมากๆเลยตัวนี้นะคะ อย่างที่แจ้งไปว่าตัวนี้เป็นรถไล่นะคะ ลูกค้าดูแขนยกนะคะ ไม่มีรอยออกรอยดามนะคะ นี่ค่ะ มาร์กจากของใหม่นะคะ ตามหัวน็อตนี่คืออยู่ครบทุกจุดนะคะ นี่ค่ะ สีเดิมจากโรงงานนะคะ พี ที โอ นะคะ ตัวนี้คือยังไม่ได้เปิดใช้นะคะ ลูกค้ารถสวยมากๆ ตัวนี้สำหรับ แอล สามหกศูนย์แปด Special นะคะ ตัวนี้มาพร้อมผานหกค่ะ เป็นผานหกใบยี่สิบสองนะคะ ของตาช้างนะคะ ตัวนี้สวยใบเต็มนะคะ พร้อมใช้ค่ะ สำหรับคันนี้ป้ายทะเบียนค่ะ ตค ห้าเก้าห้าศูนย์ กำแพงเพชรนะคะ ใครสนใจคันนี้นะคะ ลูกค้าแนะนำเลยว่ารถน่าใช้มากๆนะคะ คือยางดอกเต็มทั้งสี่เส้น พี ที โอ ยังไม่ได้เปิดใช้งานนะคะ ได้ไปถือว่าคุ้มค่ะ ใครที่เอาไปทำนาของตัวเองนะคะ แบบเล็กๆน้อยๆนะคะ ตัวนี้สวยมากใช้งานได้อีกนานเลยนะคะ สามารถตัดสินใจซื้อกลางอากาศได้นะคะ ลูกค้าตัวนี้รถสวยมากๆนะคะ ยังมองไม่เห็นรอยแกะเลยค่ะ ตัวนี้นะคะสำหรับ แอล สามหกศูนย์แปด Special นะคะ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ สามแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะคะ สามแสนแปดหมื่นห้าพัน บาท พร้อมส่งให้ฟรีนะคะ ลูกค้าท่านไหนสนใจรีบติดต่อมาเลยค่ะ โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง สาม หก สี่ ห้า หนึ่ง นะคะ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องกันเลยนะคะ พร้อมดูระบบไฮดรอลิกกันค่ะ ตัวนี้น่าจะอยู่ไม่นานแน่นอน เพราะว่ารถสวยมากๆนะคะ น่าใช้เลย